ดูดวงชาวราศีกรกฎ พ้นวันที่2สิงหา ดวงจะเกิดอะไรบ้าง ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอะไรตกตำแหน่งการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดังดวงชะตานี้ตกตำแหน่งพระราชาถือดาบ ก็เรียกว่าตกตำแหน่งไพ่ที่ดียิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่ง การพลิกเปลี่ยนแปรผันสำคัญสำหรับดวงนี้ ครับดวงชะตานี้ของคุณต้องทำยังไงบ้างต้องเปลี่ยนแปลงอย่าทำอะไรซ้ำๆเหมือนเดิมๆครับถ้าทำอะไรเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ออกมาเหมือนเดิมครับเผลอจะทำให้แย่ลงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นให้ที่เปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน สิ่งต่างๆตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ให้ออกเดินทางครับ คุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน ให้วางแบบแผนประเพณีให้มองการไกลถึงอนาคต ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน และดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเลือกใครบางคน ตัดสินใจดาบสองไขว้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดคุณต้องเลือก ครับเลือกสามีได้คนเดียวเลือกภรรยาได้คนเดียว เลือกเพื่อนได้คนที่รู้ใจหนึ่งคน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ การส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทอง จะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปัญหาต่างๆมันตกตำแหน่งอะไรยาจกแปลว่ามีเรื่องราวต่างๆไม่มากหรอกมีอยู่เรื่องสองเรื่องแหละแต่หนักหน่วงเหลือเกิน ดวงชะตานี้นะครับให้ไปทำบุญทำทานเป็นผู้ให้ ปล่อยนกปล่อยปลานะผมถ้าเป็นไปได้ปล่อยตามอายุ นะผมมากกว่าอายุหนึ่งตัว นะครับซื้อหน้าเขียงนั่นแหละนะครับ พอดีพ่อค้ากำลังจะสับปุ๊บเราบอกหยุดเอาตัวนั้นนั่นแหละ เอาตัวนั้นเลย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามจะบังเกิด คุณจะได้ค้นพบได้พบได้เจอนะครับในสิ่งที่ดีงามตกตำแหน่งปัญหาเบื่อหน่าย นะครับมีเรื่องดีนะครับผมแต่เรื่องศัตรูหมู่มารก็คอยมาคอยกลั่นแกล้ง ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด แต่ Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ราชสีห์มานอนซบตักด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่ง Empress ทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่น ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงนี้เป็นไงตกตำแหน่ง Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ นับท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดวงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ ในเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะพบกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาทดสอบความเข้มแข็งและความตั้งใจของคุณอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก ซึ่งเป็น3ด้านสำคัญของชีวิตที่มักจะสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง สำหรับชาวราศีกรกฎที่มีธรรมชาติอ่อนไหวและรักความอบอุ่นในครอบครัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องรักษาความสมดุลระหว่างความรู้สึกและเหตุผลให้ดี เพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้อย่างราบรื่น ด้านการงาน เรื่องการงานในเดือนนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎ คุณอาจจะพบกับสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับความเครียด ความกดดัน หรือความไม่แน่นอนในที่ทำงาน เช่น การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างองค์กร ความขัดแย้งระหว่างเพื่อนร่วมงาน หรือความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน การทำงานภายใต้ความกดดันเหล่านี้ อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ แต่สิ่งสำคัญคืออย่าปล่อยให้ความเครียดมาครอบงำจนสูญเสียความมั่นใจ หรือความสุขในการทำงาน ในเดือนนี้คุณควรมุ่งเน้นที่การสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมากับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา หากมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกัน ควรพูดคุยแก้ไขทันที อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเรื่องใหญ่ ในอีกมุมหนึ่งเดือนนี้ยังเหมาะกับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อเตรียมตัวสำหรับโอกาสที่กำลังจะมาถึง ซึ่งจะช่วยให้คุณโดดเด่น และได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ในที่ทำงาน ตัวอย่างเช่น คุณทำงานในทีมโปรเจกต์ที่ต้องประสานงานกับหลายฝ่าย ในช่วงต้นเดือนอาจเกิดความสับสนเกี่ยวกับเป้าหมาย หรือวิธีการทำงานร่วมกันทำให้เกิดความเครียดและความไม่พอใจระหว่างเพื่อนร่วมงาน คุณในฐานะที่มีความรับผิดชอบสูง ควรเข้ามาช่วยเป็นตัวกลางในการสื่อสาร เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็น และหาทางออกที่เหมาะสม วิธีนี้จะช่วยลดความตึงเครียด และทำให้ทีมกลับมารวมตัวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง นอกจากนี้ หากคุณกำลังมองหางานใหม่ หรือโอกาสในการเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้คุณระมัดระวังและให้ความสำคัญกับรายละเอียด อย่าตัดสินใจเร่งรีบ ควรใช้เวลาศึกษาข้อมูลของบริษัทหรือโอกาสนั้นๆ อย่างรอบคอบ และวางแผนให้สอดคล้องกับเป้าหมายในระยะยาว เพื่อป้องกันการเสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่เหมาะสม ด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่จะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน และภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเอง หรือสมาชิกในครอบครัว รวมถึงค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านเรือน หรือยานพาหนะ ซึ่งอาจทำให้การเงินของคุณรู้สึกตึงตัวมากขึ้นกว่าปกติ แม้ว่าจะมีความกดดันเรื่องเงิน แต่หากคุณวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และมีการจัดสรรงบประมาณที่ชัดเจน จะช่วยลดความวิตกกังวล และทำให้สถานการณ์การเงินของคุณอยู่ในความควบคุมได้ดีขึ้น อีกสิ่งที่ควรให้ความสำคัญคือ การหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือการกู้ยืมเงินที่ไม่จำเป็น เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาหนี้สินสะสมในระยะยาว และส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ในทางกลับกัน เดือนนี้ยังเหมาะกับการวางแผนการลงทุน หรือการออมเงินในรูปแบบที่มีความเสี่ยงต่ำและระยะสั้น เช่น การฝากเงินกับธนาคาร หรือซื้อประกันสุขภาพ เพื่อเพิ่มความมั่นคงให้กับชีวิต และลดความเสี่ยงทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณวางแผนจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ หรือซ่อมแซมรถยนต์ที่จำเป็น การทำตารางรายรับรายจ่าย และการเปรียบเทียบราคาหลายแห่งจะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้น และยังช่วยให้ไม่ต้องกู้ยืมหรือจ่ายเงินล่วงหน้ามากเกินไป ถ้าคุณเป็นคนที่มักมีนิสัยใช้จ่ายเกินตัวในบางครั้ง เดือนนี้ควรตั้งเป้าหมายการออมเงินอย่างจริงจัง เช่น แบ่งเงินเก็บไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน หรือวางแผนลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านความรักสำหรับคนโสด ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎคนโสด จะมีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการแนะนำจากเพื่อนฝูง ซึ่งจะช่วยเปิดประตูให้กับความสัมพันธ์ที่น่าสนใจ และมีศักยภาพในการพัฒนาในอนาคต แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากในธรรมชาติของคุณที่เป็นคนระมัดระวัง และมีความรู้สึกละเอียดอ่อน จึงอาจต้องใช้เวลานานกว่าจะเปิดใจ และยอมรับความรู้สึกใหม่ ๆ ได้ อย่าเร่งรีบที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่ควรใช้เวลาในการสังเกต และทำความรู้จักกับคนที่คุณสนใจอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าคนคนนั้นมีความจริงใจ และเข้ากับคุณได้ดีในระยะยาว ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณได้พบกับคนที่น่าสนใจในงานสังสรรค์ของเพื่อน หรือผ่านกิจกรรมกลุ่มในเดือนนี้ คุณอาจจะรู้สึกประทับใจในตอนแรก แต่ควรใช้เวลาในการพูดคุย และสังเกตพฤติกรรมของเขาอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดใจเต็มที่ การรู้จักให้เวลากับตัวเองจะช่วยป้องกันความผิดหวัง และสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นในอนาคต สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และความเข้าใจผิดเล็กน้อยจากความเครียด หรือความวิตกกังวลที่เกิดจากสถานการณ์รอบตัว เช่น ปัญหาทางการเงิน หรือความกดดันในเรื่องงาน สิ่งนี้อาจทำให้เกิดความตึงเครียด และการสื่อสารที่ไม่ราบรื่นระหว่างคุณกับคู่รัก แต่หากคุณและคู่รักสามารถเปิดใจ พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและจริงใจ จะช่วยให้เข้าใจและประคับประคองกันได้ดีขึ้น ความรักของคุณจะเติบโตและแข็งแรงมากขึ้น จากการผ่านพ้นปัญหาไปด้วยกัน ในเดือนนี้การให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น การแสดงความห่วงใย หรือการให้เวลาและพื้นที่ซึ่งกันและกัน จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งและมั่นคงมากยิ่งขึ้น เช่น หากคุณและคู่รักมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน เกี่ยวกับการใช้จ่ายเงิน หรือการวางแผนอนาคต เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะนั่งลง พูดคุยกันอย่างเปิดเผย โดยไม่ตัดสินหรือปิดกั้นความรู้สึกของกันและกัน การยอมรับและฟังซึ่งกันและกันจะช่วยแก้ไขความขัดแย้ง และเพิ่มความเข้าใจในความต้องการที่แท้จริงของแต่ละฝ่าย แนวทางการดูแลตัวเองและคำแนะนำเพิ่มเติม เพื่อให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดี ชาวราศีกรกฎควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกายเบาๆ การเดินเล่นในธรรมชาติ หรือการนั่งสมาธิจะช่วยลดความเครียดและเพิ่มพลังบวก นอกจากนี้ การตั้งเป้าหมายในแต่ละวันอย่างชัดเจน และจัดลำดับความสำคัญของงานจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกว่างานล้นมือจนเกินไป และสามารถจัดการกับความท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หากมีโอกาส ควรหาเวลาพูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกกับคนที่คุณไว้ใจ เช่นเพื่อนสนิทหรือสมาชิกในครอบครัว เพราะการได้รับคำปรึกษาและกำลังใจจากคนรอบข้าง จะช่วยให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยว และผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ง่ายขึ้น สรุปภาพรวม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับชาวราศีกรกฎในทุกด้านของชีวิต แต่ในความท้าทายเหล่านั้น ยังมีโอกาสให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ต้องใช้ความอดทน และทักษะการสื่อสาร การเงินที่ต้องวางแผนและควบคุมอย่างรอบคอบ หรือความรักที่ต้องใช้ความเข้าใจและความจริงใจในการประคับประคอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การรักษาความสมดุลระหว่างความรู้สึกและเหตุผล ฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้ดี และไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ความอ่อนโยนและความเข้มแข็งที่ตัวคุณ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณผ่านทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดี ขอให้ชาวราศีกรกฎมีเดือนที่เต็มไปด้วยความเรียนรู้ การเติบโต และความสุขในทุกๆด้านของชีวิต
ดวงชะตาชาวราศีกรกฎประจำเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายและสำคัญสำหรับชาวราศีกรกฎในหลาย ๆ ด้านทั้งเรื่องงาน การเงิน และความรัก ซึ่งจะเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณได้เติบโต และค้นพบความจริงใจในตัวเอง และคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คุณต้องใช้ความอดทน และการตัดสินใจอย่างมีสติ เพื่อที่จะผ่านพ้นอุปสรรคและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ด้านการงาน ในเรื่องการงาน เดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนและต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสูง อาจมีเรื่องที่ต้องจัดการกับคนหลายฝ่าย หรือปัญหาที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกชัดเจนทำให้บางครั้ง คุณรู้สึกเครียดและกดดัน อย่างไรก็ตาม ความเป็นคนที่ละเอียดอ่อน และมีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น จะช่วยให้คุณสามารถประคับประคองสถานการณ์ได้ดีขึ้น หากคุณยังคงตั้งใจและไม่ละทิ้งเป้าหมาย การงานจะเริ่มเห็นความคืบหน้าอย่างช้าๆ แต่มั่นคงในช่วงกลางถึงปลายเดือน ในเดือนนี้ยังเหมาะกับการเรียนรู้หรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในอนาคต เช่น การฝึกอบรม หรือศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรือแนวทางใหม่ๆ ในสายงานของคุณ ตัวอย่างเช่น คุณทำงานในตำแหน่งที่ต้องบริหารจัดการทีมงาน เดือนนี้อาจเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างสมาชิกในทีม การที่คุณสามารถรับฟังความคิดเห็นทุกฝ่าย และหาทางออกที่เหมาะสม จะช่วยให้ทีมกลับมาทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น อีกทั้งยังสร้างความน่าเชื่อถือในตัวคุณมากขึ้นด้วย สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่ เดือนนี้แนะนำให้พิจารณาข้อเสนออย่างถี่ถ้วน ไม่ควรตัดสินใจเร่งรีบ เพราะอาจมีปัจจัยแอบแฝงที่คุณยังไม่เห็นชัด การเก็บข้อมูลและตั้งคำถามในรายละเอียดต่างๆ จะทำให้คุณได้เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับเป้าหมายชีวิตมากกว่า ด้านการเงิน เรื่องการเงินในเดือนนี้จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการอย่างรอบคอบและระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน เช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าซ่อมแซมบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวและคนใกล้ชิด คุณอาจรู้สึกกังวลหรือวิตกกังวลกับสถานการณ์ทางการเงินที่ดูเหมือนจะไม่แน่นอน หรือมีรายจ่ายเข้ามาในรูปแบบที่ไม่ได้วางแผนไว้ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแผนการใช้เงินเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์จริง อย่างไรก็ตาม หากคุณสามารถจัดทำงบประมาณอย่างละเอียด และวางแผนการใช้จ่ายอย่างมีระเบียบ จะช่วยลดความกดดันและทำให้คุณควบคุมสถานการณ์ทางการเงินได้ดีกว่าเดิม นอกจากนั้นเดือนนี้ยังเหมาะกับการลงทุนในระยะสั้น หรือการเก็บออมที่มีเป้าหมายชัดเจน เช่น การเตรียมเงินสำรองฉุกเฉิน หรือการวางแผนซื้อของมีค่าในอนาคต ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงิน และลดความเสี่ยงในระยะยาว ยกตัวอย่างเช่น คุณวางแผนจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านที่มีราคาสูง หรือจำเป็นต้องซ่อมแซมรถยนต์ เดือนนี้ควรเปรียบเทียบราคาและวางแผนการเงินให้ดี อย่าตัดสินใจเร่งรีบเพราะแรงกดดันจากความจำเป็น หรือการกู้ยืมเงินที่อาจนำมาซึ่งภาระในอนาคต ด้านความรัก คนโสด เดือนนี้สำหรับคนโสดชาวราศีกรกฎจะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ผ่านกิจกรรมทางสังคม หรือการแนะนำจากเพื่อนฝูง แต่เนื่องจากธรรมชาติของคุณเป็นคนค่อนข้างระมัดระวัง และใส่ใจในความรู้สึกลึกซึ้ง จึงอาจใช้เวลานานกว่าจะเปิดใจรับความรักใหม่ ความรักในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการรู้จักตัวเอง และตั้งคำถามกับความต้องการที่แท้จริง การเลือกคนที่เหมาะสมไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบเพียงผิวเผินเท่านั้น แต่ต้องพิจารณาความจริงใจ ความเข้าใจ และความพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันในระยะยาว หากคุณได้พบคนที่ถูกใจในช่วงนี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนสานสัมพันธ์ แต่ให้ใช้เวลาพูดคุยทำความรู้จักอย่างลึกซึ้ง สังเกตพฤติกรรมและท่าทีจริงใจของเขา เพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคงจะต้องเริ่มจากความเข้าใจและความไว้วางใจ ยกตัวอย่างเช่น คุณได้รู้จักกับคนใหม่ผ่านงานกิจกรรมหรือกลุ่มเพื่อนในเดือนนี้ แม้จะรู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกพบ แต่การให้เวลากับการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะช่วยให้คุณมั่นใจในตัวเขามากขึ้น และลดความเสี่ยงของความผิดหวังในอนาคต คนมีคู่ สำหรับคนมีคู่เดือนนี้จะมีความท้าทายเรื่องความเข้าใจและการสื่อสาร แม้จะมีบางช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้ง หรือความรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็เป็นโอกาสดีที่จะเรียนรู้กันและกันมากขึ้น การพูดคุยอย่างเปิดใจและให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญมาก หากคุณและคู่รักสามารถหลีกเลี่ยงการเก็บกดความรู้สึก หรือใช้คำพูดรุนแรง จะทำให้ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาอย่างลึกซึ้งและมั่นคงขึ้น ในบางครั้ง ความเครียดจากงานหรือภาระหน้าที่ในชีวิตประจำวันอาจสะสมทำให้เกิดความห่างเหินได้ การหากิจกรรมทำร่วมกันหรือหาเวลาพูดคุยเรื่องความรู้สึกจะช่วยลดช่องว่างและเติมเต็มความอบอุ่นในความสัมพันธ์ได้ ตัวอย่างเช่น คู่รักที่มีความคิดเห็นต่างกันเรื่องการใช้จ่ายเงิน หรือวางแผนอนาคตอาจทำให้เกิดการทะเลาะกันบ้าง แต่ถ้าทั้งสองฝ่ายเปิดใจรับฟังและยอมปรับตัวให้เข้ากัน จะช่วยสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจมากขึ้น คำแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ 1. รักษาความสงบและสติ ในทุกสถานการณ์ทั้งเรื่องงาน การเงิน และความรัก สิ่งสำคัญคือการรักษาความสงบ และใช้เหตุผลในการตัดสินใจ อย่าให้ความรู้สึกชั่วคราว หรือความกดดันทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาด 2. วางแผนและจัดการอย่างมีระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการเงิน การวางแผนล่วงหน้าและการจัดการอย่างเป็นระบบจะช่วยลดปัญหาและความเครียดที่อาจเกิดขึ้นได้ 3. ให้เวลาและพื้นที่สำหรับตัวเองและคนที่รัก การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องการทั้งเวลาและความเข้าใจ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและดูแลความรู้สึกของตัวเอง รวมถึงเปิดโอกาสให้คู่รักได้แสดงความรู้สึกเช่นกัน 4. รับฟังและสื่อสารอย่างจริงใจ การพูดคุยอย่างเปิดใจและการฟังกันอย่างแท้จริง จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและลดความเข้าใจผิดได้อย่างมาก สรุปภาพรวม เดือนนี้สำหรับชาวราศีกรกฎเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยการทดสอบความอดทนและความรับผิดชอบในทุกด้าน คุณอาจเจออุปสรรคในงานและการเงินที่ทำให้รู้สึกกดดัน แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจจริง และจัดการอย่างเป็นระบบจะทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านความรักแม้จะมีความซับซ้อน แต่ก็มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและลึกซึ้ง ด้วยการรักษาความสมดุลระหว่างใจและเหตุผล ฟังเสียงตัวเองและคนรอบข้างให้ดี คุณจะพบหนทางที่เหมาะสมสำหรับการเดินต่อไปในเดือนนี้อย่างมั่นใจและสงบสุขมากขึ้น